邪魔すんな。下流一
応答は無料。
来たら殺すと言ったよな。世界一の戦力を見せてやる。おらららら、逃がさん。すっかり酔いが覚めたぜ。心をへし折りゃいい戦力になる。わらぐれしワンピースバウンティーラッシュ。
สวัสดีครับท่านผู้ชมเราอยู่ช่อง SolemRank กันอีกเช่นเคยนะครับกับเกม One Piece Bounty Rush ครับคลิปนี้นะครับเราจะอยู่กับตัวละครที่เนื้อหอมที่สุดหลังได้รับการอัปเกรดนะครับตัวละครนั้นก็คือไคโดสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดนั่นเองครับผมหลังการอัปเดตล่าสุดนะครับไคโดตัวละคร Extreme Defender สายโล่สีน้ำเงินนะครับได้รับการปรับปรุงคุณสมบัติให้เหมาะสมกับฉายาสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดก่อนหน้านี้นะครับฉายาของเขาก็คือกระสอบทรายที่ร้องดังที่สุดนั่นเองครับแหมบูลลี่จังแต่ตอนนี้ไม่แล้วนะครับหลัง buff มานะครับตัวละครเขาเก่งขึ้นจริงๆนะครับสามารถรับมือตัวละครที่ติด meta ได้หลายตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นอูตาโรเจอร์หรือแชงคูนนะครับผมและคุณสมบัติหลักๆที่ทำให้ไคโดนั้นเป็นสายโล่ที่กลับมาเล่นได้อีกครั้งนั่นก็คือ หนึ่ง คือฟื้นฟูเกจสมบัติโดยไม่ต้องสนใจศัตรูนะครับและเพิ่มปริมาณการฟื้นฟูเกจสมบัติเร็วขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และสามารถฟื้นฟูได้เกินค่าสูงสุดของเกจสมบัติ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับตามและที่ยังอยู่ในธงนะครับเรายังสามารถเติมเกจสมบัติได้นะครับผมและเมื่อเราเติมเกจสมบัติทุกๆ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะได้รับ buff เพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกันครับซึ่งเมื่อก่อนนะครับจะต้องเติมเกจต่อเนื่องถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกว่าจะทำให้ buff เต็มนะครับต้องใช้ถึงสองธงเลยนะแต่ตอนนี้ไม่แล้วนะครับแค่ธงเดียวก็สามารถได้รับ buff ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นพลังโจมตีสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พลังป้องกันสูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าเป็นสายโล่ที่มี damage ในตัวเลยนะครับผมในเขตสมบัติที่ตัวเองอยู่นะครับป้องกันสถานะผิดปกตินะครับผมหากเกจสมบัติเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไคโดจะไม่ถูกซัดปลิวและลดความเสียหายที่ได้รับลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทักษะนี้นะครับถือว่าดีมากๆเลยนะครับเอาไว้ป้องกันตัวที่มี skill ทักษะที่แบบไม่สนใจพลังป้องกันนะครับเราก็ยังมีลดความเสียหายที่เอาไว้ป้องกัน ถือว่าถึกทนมากขึ้นกว่าเดิมเยอะมากเลยนะครับและสิ่งที่ไคโดนั้นถูกจัดการได้ยากขึ้นกว่าเดิมนะครับนั่นก็คือเพิ่มทักษะ skill หนึ่งเข้ามาครับเมื่อใช้ skill หนึ่งนะครับไคโดจะสามารถฟื้นฟู แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของความเสียหายที่เป็นเปอร์เซ็นต์เลือดระหว่างที่ skill หนึ่งนั้นจะมีลมพายุรอบตัวเรานะครับทำให้ศัตรูเข้าใกล้ได้ยากมากหรือบางทีเข้าใกล้ไม่ได้เลยนะครับแต่ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือเราไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นะครับกดหลบก็กดไม่ได้ด้วยนะครับจะทำให้เราเป็นเป้านิ่งแล้วก็โดนโจมตีได้ง่ายมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะจาบาตอนเตะครับถ้าเพิ่มฟื้นฟูเลือดแล้วเนี่ยควรจะลดความเสียหายอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะจะได้ถึกๆไปเลยนะครับผมแต่เสียดายไม่มีนะครับและทักษะสุดท้ายนะครับที่ทำให้ไคโดนั้นถึกทนนะครับผมนั่นก็คือลด cooldown และฟื้นฟู เอช พี ทุกครั้งที่ได้รับการโจมตีนะครับจะลด cooldown skill หนึ่งลง ห้าเปอร์เซ็นต์ และฟื้นฟู เอช พี สามเปอร์เซ็นต์ ทันทีนะครับถ้าใส่เหรียญพวกเพิ่มพลังชีวิตกับพลังป้องกันด้วยนะครับบอกได้เลยว่าถึกมากๆเลยนะครับอ๋อแต่อย่าลืมต้องอยู่ในธงด้วยนะเราจะถึกแบบมากๆโคตรๆเลยนะครับทำให้ไม่มีใครเอาลงเราได้ง่ายๆนะครับถ้าเราแบบว่าไม่เผลอ skill พลาดหรือว่าเผลอออกนอกธงนะครับผมแล้วสุดท้ายเลยนะครับการโจมตีปกติครั้งที่สามนะครับทำให้ศัตรูถูกซัดปลิวครับพวกที่เขามาดึงธงเราสามารถโจมตีปกติได้นะครับแล้วถ้าศัตรูตัวนั้นมี buff พลังโจมตีเขาก็จะถูกลบ buff ไปด้วยนะครับเพราะว่าเขากระเด็นนั่นเองครับก็คือจะติด passive เรื่องการลบพลังโจมตีนะครับผมแล้วเราก็จะได้เด้งเลือดมาด้วยนะทำให้ไคโดนั้นมีทั้งเพิ่มเลือดแล้วก็ป้องกันในตัวนะครับถือว่าดีๆมากๆเลยนะแล้วถ้าเกิดว่าทำตามเงื่อนไขที่ผมกล่าวมาข้างบนครบถ้วนนะครับแล้วก็ skill แม่นโดนทุกดอกกดถูกจังหวะนะครับดอนได้ทุกครั้งเก่งขนาดนี้นะครับไปเล่นตัวพวกแบบแรลลี่ก็ได้นะหรือตัวไหนก็ได้นะครับที่แบบว่าหลบแล้วสามารถหลบได้เรื่อยๆนะก็หยอกๆนะครับมันก็ต้องมีพลาดกันบ้างนะครับเป็นเรื่องปกติของเกมนะครับผมเราก็ดูเงื่อนไขความแข็งแกร่งของไคโดไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมไปเล่นให้ดูดีกว่านะครับว่าเล่นแล้วจะเป็นยังไงรอบนี้นะครับเราก็ใช้การ์ดอัปเกรดนะครับเป็นไคโดเลเวลหนึ่งร้อยนะครับ ส่วนเหรียญที่ผมใส่เข้ามาก็คือสามไคโดเหมือนเดิมนะครับผมก็จะเน้นไปที่พลังชีวิตกับพลังป้องกันนะครับ เพราะว่าไม่ได้ใส่ orb โจมตีมานะ <laughs> ทีมเราเวลร้อยหมดเลยนะครับเมื่อกี้ โอ้ทีมเขามีแค่ยามาโตะตัวเดียวนะครับที่เป็นเลเวลร้อยนะครับนี่เราอยู่ฝั่งขวานะครับแต่ว่าอยากเติมธงซ้ายยังเลยขอไปซ้ายแล้วกันนะเพื่อน เพื่อนเราขออยู่ด้วยนะแล้วเราก็เติม buff ไปเลยนะครับแต่ว่าธงขวานี่ไม่มีใครเลยนะนายจะไปเหรอเพื่อนโอ้ขอให้โชคดีนะ เพื่อนผมบอกเอาที่สบายใจเลย <laughs> นายจะทิ้งเราไปหามังกรอีกตัวไม่ได้นะเพื่อนไคโด โอ้ เดี๋ยวเราจะให้ของขวัญไคโดไปนะครับ skill สองไปนะครับผมเนี่ย ตุ้มโดนใครไหมไม่โดนนะครับผมเสียดายอะนะ skill หนึ่งฮะตุ้ม ไม่โดนเหมือนกันนะโดนแหละแต่เขาไม่ติดไฟแล้วก็ไม่กระเด็นนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฉันคูดยานั่นไง เห็นมันพุ่งมาแต่ไกลเลยโจมตีจนได้นะครับแล้วเราก็เสียเปรียบนะครับโดนตัดเลือดด้วยนะ อืม บางคนบอกว่าถ้าเข้าธงมันจะหายไปเข้าธงก็ไม่หายนะคะคือป้องกันสถานะแค่ตอนที่อยู่ในธงครับนะผมแล้วก็ใช้ skill สองก็ไม่หายนะครับนี่ใช้ให้ดูเลยนะฮะ มันไม่หายไปนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราไปเล่นธงนี้นะฮะ โรเจอร์โรเจอร์เนี่ยเข้ามาไม่ได้หรอกในติด skill หนึ่งอยู่พ่นไฟไปทีเป็นไงลงไปนอน เดี๋ยวเราจะไปช่วยเพื่อนนะครับผมเพื่อนเราพยายามจะแย่งธงนั้นมาให้ได้นะเดี๋ยวเราจะไปช่วยครับแป๊บหนึ่งนะฮะ <laughs> ช่วยเพิ่มภาระหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> skill สองไปทีนะครับฝั่งนู้นเข้าธงเรานะครับผมเฮ้ยเลือด
เฮ้ย
อุ้ยโทษทีเพื่อน เราไม่ได้ไอ้นี่ไปหน่อย <laughs> เพื่อนบอกมึงแย่งเลือดกูทำไมเนี่ย อยู่ธงมึงก็ดีอยู่แล้วมาทำไมเนี่ย <laughs> มาช่วยนะครับผมมูดอกละสี่พันเลยนะ ปึ๊บปึ๊บ ฟาดไปทีนะครับผมอุ้ยอย่างแรงเฮ้ยโหเสียดายโดนลบ buff โจมตีนะครับ ใครดูอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าทำให้ศัตรูกระเด็นจะลบ buff พลังโจมตีนะครับผมนี่เราก็ชาร์จสุดไปเลยนะครับเมื่อกี้เขา dodge ไปแล้วนะ แต่เขามีเด้งเลือดนะครับผม ไอ้ skill สองไปทีอู้โดนด้วยนะฮะตายลองช่วยด้วยคนหนึ่งเลยนะฮะ เอ้ยนายจะทำอะไรโรเจอร์นายทำสู้เราไม่ได้หรอกโดนทุบเข้าไปที เอ้ยอย่ามาโตอย่ามาโต อย่ามาโตเข้ามุมตึกไปแล้วนะครับผมแม่เสียดายนะครับมันน่าจะทะลุกำแพงได้นะถ้าทะลุได้นี่บอกเลยว่ามันนะผม skill สองไปที
ซ้ายยี่สิบห้าอังเคิลเบเกอร์วันยิงเพื่อหวังผลเปลี่ยน
โดนใครไหมอืมล็อบเมื่อกี้โดนอีกแล้วผมนี่ก็ล็อกช่วยด้วย โดนสองรอบติดเลยนะเพื่อน พลาดไปทีนะครับผมยามาโตะเขาไม่ตายนะครับ โอเคเราปล่อยเพื่อนจัดการไว้เรามากันธงนี้นะครับ skill หนึ่งไปครับโอ้โหเขาชาร์จ skill หนึ่งพร้อมกันเลยนะ โอ้เรา skill หนึ่งมาแล้วนะครับแต่ขอใช้ skill สองก่อนนะเผื่อมีใครอยู่ธงอื่นๆนะครับผม โอ้ skill หนึ่งเราแป๊กไปเลยนะครับ เขา dodge ไปทีนึงโอ้ติดด้วยนะครับผมตอนนี้ใครเป็นใครไม่รู้เรื่องแล้วฮะดูไม่ออกเลยครับจังหวะเมื่อกี้ โอ้ชนะไปนะครับแม่เพื่อนเราก็ได้ เอ็ม วี พี นะครับผมตอนนี้เราติดเล่นไปหน่อยนะ รอบนี้นะครับเราก็เจอคุณล็อกด้วยนะครับแล้วก็มากับเพื่อนผมนะครับผมเจอกันโดยบังเอิญนะ หมื่นเก้านะครับโอ้สามตัวเลยนะครับสำหรับไคโดเวลแปดสิบกันทั้งนั้นเลยนะ <laughs> อ่าฝั่งตรงข้ามมีจาบากับยามาโตะนะครับก็ต้องคอยระวังจาบาเขาเตะที่เราตายได้เลยนะถึงแม้จะเป็นไคโดที่ถึกก็ตามนะ <laughs> เราก็ต้องรอคอยระวังยามาโตะนะครับเพราะถ้าเขาดึงธงก็คือธงเราเสียเลยเลยนะ นี้เราก็จะดึงธงก่อนนะครับแล้วตามด้วยเติมเกจ step เดิมนะครับผม ถ้าเกิดว่าเราไม่เติมเกจเราจะบางนะครับเอาเพื่อนนายไปไหน โดนเห็นไหมถ้าเกิดไม่เติมเกจเลือดจะหายไปประมาณนั้นนะครับผม เอาขั้น skill สองไปโอ้โหเพื่อนเราตายไปแล้วนะเห็นไหมครับต้องเติมเกจธงนะไม่งั้นตายนะครับผม ร่างกระพริบไปเลยเพื่อนเรา นี่เมื่อกี้คุณล็อกใช้ skill สองช่วยครับ อ่าเดี๋ยวเราก็ skill หนึ่งนะครับผม ชาร์จไปโอ้ย แม่ เสียดายนะครับไม่เป็นไรเราฟาดไปก่อนนะครับผมเก็บเลือด พอลองจะบา มาถึงก็ skill ก่อนเลยจะบา เอาละครับเราต้องคอยระวัง skill สองครับโอ้เขาเตะผิดฮะเขาเตะพลาดนะครับผมก็ชาร์จ skill หนึ่งแรงๆไปเลยนะ โอ้โหก็ตายไปเลยนะครับผมร่างกระพริบไปนะจะบา เอาละครับผมมีแค่ชังคูดกับโรเจอร์นะครับฝั่งนั้น เอาว่าฟาดฟาดไปทีนะครับผมนี่เหมือน เฮ้ยเขาติด bug นะตีไปเลยนะครับผมแม่งเป็นตัวบังไคโดตัวใหญ่นะครับ skill สองไปนะฮะ เอาละครับ skill หนึ่งเรามาแล้วครับเล็งยามาโตะก่อนนะฮะเราก็ใช้ skill หนึ่งกดค้างไปเลยนะ พ่นไม้ครับโอ้โหเอ้านึกว่าหลบได้นะครับผม ถ้าทางเขาติด bug เหมือนกันนะครับ โดนแรงเนี่ย นี่ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในธงเราก็จะไม่โดนแรงขนาดนี้หรอกครับ ฟาดไปนะครับให้เขากระเด็นนะเราจะได้เลือดด้วยนะครับผม เราก็ใช้ skill สองต่อนะครับผม เอาละฮะ <laughs> เราเล็งนานไม่ได้นะเดี๋ยวเขา skill เห็นไหม เลือดหายไปเยอะเลยนะครับเราต้องอยู่แต่ในธงนะครับจังหวะนี้ เอาฟาดไปนะครับผมต้องระวังแชงคูดด้วยนะฮะอุ้ยหลบทันนะครับผมแล้วก็ฟาดไปฟาดไปเรื่อยๆครับเก็บเลือดเก็บเก็บ stack ไปนะครับผมเราต้อง dodge ก่อนตอนนี้ เราใช้ skill หนึ่งไปครับแต่ skill หนึ่งได้ไม่นานนะครับต้องคอย skill สอง โอ้ แม่งคนยักษ์ กระทืบทีครึ่งหลอดครึ่งหลอดโคตรแรงเลยนะครับผม แล้วเร็วด้วยนะแบบว่าแบบ กลายร่างเป็นปกติไม่ทันนะฮะ เอาตอนนี้คุณล็อกยื้อให้อยู่นะครับเดี๋ยวเราก็จะ เกิดมาค่อยใช้ skill สองนะครับผมเขาเอาไหวอยู่แล้วฮะระดับเขา skill สองตามครับคุณล็อกบอกว่ายื้อได้สุดเลยนะ โดนด้วยนะครับแต่เราไม่สามารถทำเขาตายนะครับ damage ไม่พอ buff เราไม่มีแหละ <laughs> แม่งสมัยก่อนเป็นกระสอบทรายนี่ถ้าไม่มี buff นี่ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับไคโดยเอ้ยจุ๊บ แม่งห่างเพียงแค่เอื้อมมือก็จะถึงธงอยู่แล้ว โอ้ ไม่ได้ทำอะไรเลยชีวิตนี้ <laughs> ทำอะไรไม่ได้เกิดมาก็นี่อะไรอย่างครับ อุ้ยเพื่อนเราดึงได้นะครับผมโอ้โหอย่างเท่เลยขอบคุณนะเพื่อน อ่าคุณเราก็ได้ เอ็ม วี พี ไปนะครับส่วนเพื่อนนั้นนี่ผมยกให้ เอ็ม โอ เอ็ม นะครับผม
ワンピースバウンティーラッシュ。
เริ่มเกมมานะครับเหมือนเดิมครับผมเราก็จะไปดึงธงนะครับ โอเคเราให้เพื่อนชิงธงไปนะครับเราก็เติมเกตนะฮะ มุตะน่าจะวิ่งเข้ามาดึงธงกลางแน่นอนโอ้ย เอาละครับดึงได้ครับเราก็ใช้ skill สองไปเลยครับผม ฝั่งตรงข้ามนี่เขาถุยลาวามานะ <laughs> เราก็เติมให้เต็มเลยนะครับผมอุตส่าห์มาแล้วนะครับผมดอทหลบไปทีนะฮะเราก็ใช้ skill หนึ่งนะฮะไม่ให้เขาเข้ามาใกล้ได้นะ ตรงวิ่งเข้าไปเลยฮะ skill อุตส่าห์ส่วนใหญ่เป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับผมถ้าโดนเราตอนใช้ skill หนึ่งเราก็จะเด้งเลือดกลับมานะ อุ้ยล้มไม่ทีนะครับผมแต่ skill หนึ่งเรามาแล้วนะครับ พลาดไปก่อนสักทีนะฮะ นี่ลุกขึ้นมาเดี๋ยวถ้าเขาจะ ใช้ skill หนึ่งไปนะครับเอาให้ฟักทองแตกไปเลย ทุยไง เมื่อก่อนนี้ว่าจะทำฟักทองแตกนี่นานแล้วเรื่องอยู่นะครับผม อืมมาไปครับใช้ skill หนึ่งทีนึงครับผมโอ้ยเขาหลบได้ทันนะฮะ เอาเราจะตามเขาไปนะครับผม แหม่เขาน่าจะได้ธงนะถ้าอย่างเงี้ย ฟาดไปก่อนนะครับผมเหมือนจะมีเสียงยามาโตะมาฮะ ฟาดไปครับเอาให้โล่แตกเลยนะครับโล่เขาแตกแล้วนะเดี๋ยวเราจะเข้ามุมนะครับรอชาร์จนะ เอาแล้วครับผมชาร์จไปเลยนะฮะ หลบเลยแล้วนะครับอือหือไงอย่าดอนให้พี่เห็นน้องสาว เฮ้ย skill สองต่อนะครับมีคนกำลังชิงธงเราอยู่นะฝั่งนู้นโอ้ไม่หล่นไม่ทันนะครับผม แต่เราจะเดินไปกันไคโดเขานะ สวยครับหนวดขาวฟาดไปทีนะฮะ เราก็ยืนขลุกอยู่ในดินนะฮะดินโคลน เอาใช้ skill หนึ่งมาเออ ล้มเลยนะครับว่าจะดอสักหน่อย เอาไม่เป็นไรครับ skill หนึ่งไปเฮ้ยตัวหาย bug งงเนี่ยโอ้ skill ฟง skill ไฟก็ไม่ออกนะครับผม skill สองไปก่อนนะครับมีคนชิงธงเราอยู่นะโหมียูตะกับยามาโตะแน่เลย เอาละครับเราจะเดินไปธงเขาเลยนะเราจะ fighting กับอุตะต่อนะครับผม แหมมีประโยชน์เยอะจริงๆอุตะเนี่ยโอ้โหโลเขาแตกนะครับโดดลงไปก่อนนะฮะฟาดทีฟาดไปที เขาไม่วิ่งมานะครับผม เฮ้ยยามาโตะยามาโตะ ขอชาร์จเล็งยามาโตะก่อนนะครับตัวนี้อันตรายนะ ถุยไปทีนะครับผมหนวดขาว skill หน่อย เออเรียบร้อยครับผมเราก็ทำให้เขากระเด็นออกมานะ ทุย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 ไม่น่าจะโดนนะครับ ชึบเดี๋ยวเราจะไปดึงธงเขานะครับเพื่อที่จะเก๊กหล่อตอนจบนะตอนนี้เขาดึงธงเราไม่ได้แล้วนะ ชวบ นี่แง่โถด้านข้างเอาหล่อเหลา เอ็ม วี พี ไปนะครับผมตอนนี้ไม่มีใครมาแย่งเรา
ワンピースバウンティーラッシュ。
อ๋อเราก็จะไปเอาธงหนึ่งก่อนนะครับผมสำหรับตานี้นะ ดึงธงมาเราจะได้ buff ทั้งพลังโจมตีแล้วก็พลังป้องกันนะครับพลังโจมตีสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พลังป้องกัน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมขอชาร์จ skill หนึ่งโซนให้เพื่อนก่อนนะครับเพื่อไม่ให้ศัตรูเข้าธงได้ง่ายนะ อู้แชงคูดได้ธงแน่นอนครับ step อย่างนี้ เดี๋ยวเราจะรอดูนะครับว่าโรเจอร์จะชิงธงกลับมาคืนได้หรือเปล่านะครับผมเอาเขาชิงธงแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ skill สองช่วยเพื่อนนะ โอเคนะครับผมแล้วธงตอนนี้ธงเราก็เต็มแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปธงกลางนะครับผม เราจะอยู่แต่แค่ธงกลางนี่แหละครับโรเจอร์เอ้ยไม่ใช่ชังคูดนะครับผมฟาดไปก่อนนะครับผมโอ้ตายด้วยนะครับอื้อหือกระเด็นไกลมากเลยนะครับไม่สมกับขนาดตัวเลยนะ หรือมัน bug หรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะฮะขอใช้ชาร์จ skill หนึ่งไปก่อนนะครับผมแล้วเราก็จะโดนลบ buff นะครับถ้าเราใช้ skill ใส่น้อง เอ็กซ์เน็ก นะ <laughs> เมื่อไหร่ครับสะสมใหม่ได้นะครับผมเราก็มีลบ buff เหมือนกันนะครับการโจมตีที่ทำให้ศัตรูกระเด็นนะครับจะลบ buff พลังโจมตีนะครับผม แล้ว skill สองช่วยเพื่อนนะครับพอช่วย เพื่อนดึงธงได้แล้วนะ โอเคเข้ามาทางเราหมดเลยนะครับโอ้โหฟาดทีเป็นไงฮะโอเคแชงดึงเลยเดี๋ยวเราจะได้สะสม buff พลังโจมตีใหม่นะครับผม ฟาดทีฟาดไป ยังไงฮะเขาออกแล้วฮะจังหวะนี้เราก็ใช้ skill หนึ่งไปนะครับผม <laughs> อ้าวเราไปเล็งใครเนี่ยไปเล็งน้องเอ็กซ์เน็กนะครับ แม่ต้องสะสม buff ใหม่เลยนะครับผม ไม่เป็นไรนะ เรามีเกรดให้เติมนะครับ ยังไงโรเจอร์นายจะเอาใช่ไหมเอาเข้ามาฟาดฟาดฟาดอื้อหือไม่น่าออกไปเลยนะครับติดตัดเลือดด้วยนะเลือดเราไม่เด้งนะครับตอนจังหวะนี้เราใช้ skill สองไปนะครับเพราะเพื่อนช็อตให้เรานะ ไม่ทันนะครับผมกระเด็นไปก่อนนะครับ จะไปไหนเจ้าลูกรัก ไม่ตายนะครับเราไม่ได้ยัด damage มานะ เรายัดพลังชีวิตกับพลังป้องกันมานะครับตอนนี้ผมก็เลือดน้อยด้วยนะแถมโดนตัดเลือดอีกนะครับผม แล้ว buff ตัดเลือดก็นานด้วยนะครับโอ้โห ถ้าช็อตเมื่อกี้โดนไปนี่มีตายนะครับสำหรับสายฟ้านิกะระเบิดก็มานะครับขนหลังไหม้แล้วนะฮะอยู่กลาง map เราก็ต้องควรระวังนะครับผมใช้ skill สองดักหน้าไปก่อนนะฮะ แหมโดนด้วยนะครับแต่เลือดเราไม่เด้งนะโอ้ยยังมาโตฟาดมาทีนะครับผม แล้วตอนนี้ตัดเลือดเราก็หายไปแล้วนะครับผมหลบไปที skill หนึ่งไปนะครับผม เรา skill นานไม่ได้นะครับเพราะเราไปเป้านิ่งนะโอ้โหหลบทันพอดีนะครับผม เอาดอนเรามาฮะ โอ้ติดแข่งนะครับตอนนี้ boost ทีมเราก็มาพอดีนะครับจังหวะมาได้ดีมากเลยแล้วก็กด dodge ออกมานะครับ skill สองไปนะครับผมโดนไหมอือไง ยามาโตะตายไหมยามาโตะตายนะครับผมเหลือสิบวิสุดท้ายหนูน้อยไม่กันธงเหรอครับไปกันธงซะ ไงรู้ไว้ด้วยนะ ว่าพี่เป็นมังกรเจ้าที่ บอกเลยเก่งมากเลยเก่งกับเด็กเนี่ย <laughs> ก็ชนะไปแล้วนะครับเราได้ เอ็ม วี พี ไปด้วยนะครับผม
ワンピースバウンティーラッシュ。
สำหรับการเล่นไคโดสายโล่นะครับจากการที่ผมได้เล่นไคโดมานะแนะนำให้เติมเกจสมบัติก่อนนะครับเพื่อที่จะได้เอา buff พลังป้องกันนะระหว่างที่เติมเกจสมบัตินะครับต้องคอยระวังศัตรูด้วยนะเผื่อเขาจะมาดักธงตอนที่เรากำลังเติมสะสมเกจสมบัตินะครับผมหรือมาตอนที่เราได้ธงแล้วก็ตอนกำลังจะออกธงเราต้องคอยระวังตรงพวกนี้ให้ดีนะถ้าไคโดไม่ได้ออกจากธงนะครับยากที่จะถูกจัดการได้เลยนะครับและส่วนใหญ่นะครับที่ร่างกระพริบคาธงนะครับก็คือจะเจอแต่ตัว damage หนักๆนะอย่างเช่นโรเจอร์ชอปเปอร์บุกถล่มจาบายามาโตะล็อบรุจินะครับพวกนี้นะครับคือเอาเราคาธงได้เลยนะแต่ต้องใช้ skill นะครับผมถ้าเกิดว่าโจมตีธรรมดาเนี่ยถ้า damage ไม่แรงพอนะครับเลือดเราจะเด้งนะเพราะงั้นต้องคอยระวังนะครับตัวละครพวกนี้เอาไว้ให้ดีๆเลยนะสำหรับไคโดก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับผมคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ SolemRank ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก่อนที่จะไปเนี่ยผมฝากกด subscribe ผมด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปต่อไปครับผม